มาละจ้า รัฐบาลไทยชุดเต็มใบเขียว เจ้นุ้ก อาจารย์นอตตี้ ฝ่าวมาเบิงฝ่าวหาล็อตเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะจ๊ะกลับมาพบกับแอดมิน ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะจ๊ะก็ใกล้เข้ามาแล้วนะจ๊ะกับโค้งสุดท้ายแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางคนดัง คนที่เพิ่นให้เขาเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันคือเก่าเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของอาจารย์นอตตี้เนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางของเจ้นุ้ก ต่อด้วยแนวทางสาวสวนแตงตกท้ายด้วยแนวทางคนสุราษฎร์เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์นอตตี้กันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะจ้ะ เพิ่นให้งวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นไปที่หลักหาเด้อพี่น้องเด้อเด่นหาเนาะจ้ะ จุดสองโตก็คือห้าหก หกเก้าแล้วก็ห้าแปดจ้ะเม็ดเดียวให้ไปที่ห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อสองตัวเม็ดเดียวห้าเก้าจุดสามโตให้ไปที่ห้าเก้าหกและห้าหกแปดจ้าห้าเก้าหกและห้าหกแปดซึ่งงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เขาเลขทูปเนาะจ้ะนั่นก็คือสามศูนย์เด้อพี่น้องเด้อสามศูนย์ผลงานงวดที่ผ่านมาของอาจารย์นอตตี้เนาะจ้ะเลขถูกเนาะพี่น้อง แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะมักกะจัด lottery ด่วนเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของเจ้นุ้กเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบหกชุดเต็มใบเขียวงวดนี้ฟันรูดไปที่หลักศูนย์นะพี่น้องเด้อฟันรูดศูนย์ชุดสองตัวที่ให้ก็คือศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หกแล้วก็ศูนย์เก้าจ้ะศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หกและศูนย์เก้าเด้อพี่น้องเด้อโตอัดหนักให้ไปที่ศูนย์สี่จ้ะโตอัดศูนย์สี่เด้อพี่น้องเด้อฝ้าวหา lottery ติดเอาไว้เด้อจ้ะศูนย์สี่จุดสามโตให้ไปที่เจ็ดศูนย์สี่แล้วก็เก้าศูนย์สองจ้ะเจ็ดศูนย์สี่และเก้าศูนย์สองเด้อพี่น้องเด้อเอาให้ทันเด้อพี่น้องเด้อแนวทางรัฐบาลไทยเจ้นุ้กเนาะจ้ะบ่คอยเฮ็ดให้ผิดหวังเนาะพี่น้องให้โชคอยู่เรื่อยๆเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของเพิ่นเจ้นุ้กตามต่ออย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อแอดมิน เอามาให้เบิ่งแล้วก็จัดไปเด้อจ้ะอย่าให้เสียของเด้อจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของสาวสวนแตงกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบหกชุดสามโตให้ไปที่เก้า หกเก้าหนึ่งและสี่สองเจ็ดจ้ะ หกเก้าหนึ่งและสี่สองเจ็ดพี่น้องเด้อต่อด้วยสี่ศูนย์หก สี่ศูนย์หกชุดสองโตให้ไปที่เก้าหนึ่งเจ็ดสองและแปดสองเด้อพี่น้องเด้อเก้าหนึ่งเจ็ดสองและแปดเก้าแนวทางสาวสวนแตง ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะแนวทางของคนสุราษฎร์เนาะจ้ะรัฐบาลไทยสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบหกชุดสามโตที่ให้มาก็ให้หลายหางอยู่พี่น้องนั่นก็คือเก้าสองแปด เก้าสองเก้า เก้าสามเจ็ด แปด แปดสามเก้าและสองแปดเจ็ดจ้ะชุดสองตัวบนให้ไปที่สองแปด สองเก้า เก้าแปด สามเจ็ด เก้าสามและสามแปดจ้ะต่อด้วยสองตัวล่างให้ไปที่สองสาม สองสี่ สองเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดสี่และเก้าสี่ได้อพี่น้องเด้อแนวทางคนสุราษฎร์แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์นอตตี้แนวทางของเจนุกเนาะจ้ะมักไผสำนักใดก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะแนวทางอาจารย์นอตตี้เจนุกสาวสวนแตงคนสุราษฎร์เอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจะสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีแฮ่งๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า